สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลวันนี้นะคะ เมนูที่จะแนะนำค่ะ ก็เป็นน้ำสมุนไพร ของไทยเรานี่แหละค่ะ ก็น้ำตะไคร้ใบเตยนะคะ ซึ่งส่วนผสมก็หลักๆก็จะมีตะไคร้นะคะ ใบเตยแล้วก็น้ำตาลทราย ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ จะหอมแล้วก็หวานมากกว่าค่ะ เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ ตัดหวานนะคะ ตะไคร้เราจะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ผ่าครึ่งแล้วก็บุบๆค่ะ ให้มันแตกเพื่อที่จะมีให้กลิ่นของตะไคร้เนี่ยหอมเวลาที่เราต้มนะคะ ได้เร็วขึ้นนะคะ ใบเตยค่ะ ก็ใส่ได้เยอะตามต้องการเลยนะคะ ถ้าชอบกลิ่นนิดหน่อยก็ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ นะคะ ก็ก่อนอื่นเราก็จะต้มน้ำนะคะ ก็คือต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็ค่อยใส่พวกตะไคร้กับใบเตยไปค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนนะคะ ค่อยมาเริ่มกันค่ะ น้ำประมาณครึ่งหม้อนะคะ น้ำตาลทรายเราก็จะใส่ที่1ถ้วยก่อน แล้วก็ค่อยๆชิมไปค่ะ ก็คือขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำแล้วก็ อะไรนะคะจำนวนที่เราอยากได้ความเข้มข้นของแต่ละอย่างด้วยนะคะ ก็ลองทำไปชิมไปค่ะเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบค่ะ ก็ทำทานเองเนาะ ชิมไปทานไปเอารสที่ตัวเองชอบค่ะ ชอบหวานก็อาจจะหนักหวานมากหน่อย ถ้าไม่ชอบหวาน ก็ไม่ต้องเติมหวานมากก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ เก็บตัวนี้สามารถเก็บใส่ในตู้เย็นใส่โหลแยกกากแล้วก็เก็บในตู้เย็นได้นานนะคะ เป็นอาทิตย์เลยค่ะ เอาไว้ทานเรื่อยๆค่ะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ เราก็เอาตะไคร้ส่วนที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราบุแล้วนะคะ ก็ล้างแล้วก็บุใส่ลงไปเลย จะหั่นเป็นชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบเตยค่ะ อาจจะขยำขยำนิดนึงให้เขามีกลิ่นก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เนี่ย แล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เค็มนิดนึงแล้วกันนะคะ ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวต้มทิ้งไว้ให้น้ำใบเตยกับน้ำตะไคร้เนี่ยค่ะออกมานะคะ ประมาณสัก 20 นาทีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ หลังจากผ่านไป 20 นาทีนะคะ น้ำก็เห็นไหมคะ ก็จะเริ่มเป็นสีแล้วเนี่ยค่ะ สีเหลืองสวย แล้วก็มีกลิ่นเล็กน้อย กลิ่นอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาตะไคร้กับใบเตยขึ้นนะคะ อันนี้เราต้มประมาณ น่าประมาณสัก 2-3 ลิตรได้ค่ะ เดี๋ยวพอเอาตะไคร้ขึ้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยกรองอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ที่1ถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็ลองชิมดูค่ะ ถ้าไม่หวานก็ค่อยเติมเพิ่มอีกนะคะ เอาให้ได้หวานตามชอบเลยนะคะ ก็แป๊บเดียวเขาก็ละลายแล้วค่ะ ชิมรสชาติค่ะ ยังไม่ค่อยหวานนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมอีกสักถ้วยหนึ่งค่ะ เพราะว่าน้ำค่อนข้างเยอะเนาะที่เราต้ม เติมอีก1ถ้วยนะคะ เท่ากับว่า3ลิตรใช้น้ำตาลไปประมาณ2ถ้วย เกลือค่ะ แล้วนิดนึงใส่หมดเลย โอเค ดูให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ชิมรสชาติค่ะให้ได้หวานตามชอบ โอเคค่ะปึ๊บปิดไฟได้เลยหวานตามชอบแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมากรองกันนะคะแล้วก็ใส่โหล นี่ค่ะก็ กรองเลยค่ะแยกกากแล้วก็ใส่โหลเก็บไว้ ถ้าไม่มีกระชอนสามารถใช้ผ้าขาวบางได้นะคะ สีจะค่อนข้างเข้มนะคะเพราะมีทั้ง ตะไคร้แล้วก็มีทั้งสีของใบเตยนะคะ โอเค เดี๋ยวทำไว้ให้ดูหนึ่งเหยือกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟใส่แก้วกันค่ะรอให้เย็นตัวนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่น้ำแข็งจะทานเป็นแบบร้อนหรือว่าแบบเย็นก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้น้ำตะไคร้ใบเตยค่ะหน้าตามาเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้เสิร์ฟเป็นแบบร้อนหรือว่าแบบเย็นก็ได้นะคะอันนี้ลองทำแบบร้อนค่ะแบบเย็นแล้วก็สามารถเนี่ยทิ้งไว้ให้เย็นตัวก่อนแล้วก็เสิร์ฟกับน้ำแข็งปกติเลยค่ะเนี่ยค่ะจัดน่ารักน่ารักแบบนี้หั่นตะไคร้หั่นเฉียงๆวางนี่ เรียบร้อยใบเตยวางสักใบหนึ่ง นี่ค่ะ น้ำตะไคร้ใบเตยของเราค่ะยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะแล้วก็ลองทำทานดูค่ะเป็นน้ำสมุนไพรไทยๆค่ะไม่ยากเลยค่ะอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากมายแล้ว อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ